สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นักวิจัยชาวแอฟริกาใต้เปิดเผยว่าการตัดเขาแรดจะส่งผลให้การลักลอบล่าสัตว์ลดลงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ใช้เวลาในการศึกษามานานถึง เจ็ด ปี ในพื้นที่อนุรักษ์หลักของแอฟริกาใต้ โดยการศึกษาดังกล่าวดำเนินการระหว่างปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเขตสงวน สิบเอ็ด แห่งที่อยู่รอบอุทยานแห่งชาติครูเกอร์อันโด่งดังของแอฟริกาใต้ ซึ่งคุ้มครองประชากรแรดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยในช่วงเวลาดังกล่าว แรดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตัว ถูกล่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าครูเกอร์ตอนเหนือ แม้ว่าจะได้ใช้เงินไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับการบังคับใช้กฎหมายเชิงรับ ซึ่งส่วนใหญ่สามารถจับผู้ลักลอบล่าสัตว์ได้ประมาณ เจ็ดร้อย ราย ซึ่งในทางตรงกันข้าม การตัดเขาแรด สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ตัว ช่วยลดการลักลอบล่าสัตว์ลงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยใช้งบประมาณเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์แต่การลักลอบล่าสัตว์แรดที่ตัดเขายังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากผู้ลักลอบล่าสัตว์เลือกตัดเขาและงอกใหม่ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงความจำเป็นในการตัดเขาเป็นประจำ ควบคู่ไปกับการใช้กฎหมายอย่างเหมาะสม แอฟริกาใต้เป็นแหล่งอาศัยของแรดส่วนใหญ่ของโลก รวมถึงแรดดำซึ่งใกล้สูญพันธุ์ และยังเป็นจุดศูนย์กลางของการลักลอบล่าสัตว์ ซึ่งเกิดจากความต้องการในเอเชีย ซึ่งเขาของแรดเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในยาแผนโบราณ และหนอแรดเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากในตลาดมืดซึ่งราคาตามน้ำหนักเทียบได้กับราคาทองคำและโคเคน ซึ่งนอกเหนือจากงาช้างแล้ว เขาของสัตว์เหล่านี้ยังเป็นที่ปรารถนาในฐานะสัญลักษณ์ และใช้ในยาแผนโบราณ เนื่องจากมีคุณสมบัติเป็นยาปลุกอารมณ์ทางเพศได้อีกด้วย